พอลลิตินทำไมต้องกินหลายกระปุกจังเลยสาเหตุที่เรากินหลากหลายกระปุกเนื่องจากพอลลิตินเป็นสารอาหารที่มันหลากหลายอยู่แล้วครับแล้วก็เลยพื้นฐานของเขานะเป็นเกสรดอกไม้สกัดนะครับที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากกว่า300ชนิด ที่เอาไปบำรุงร่างกายได้ดีอยู่แล้วนะแต่คราวนี้ในกระปุกอื่นที่มันแตกลายออกมานะครับที่มีกระปุกสีนู้นสีนี้สีนั้นเนี่ยเขาเติมสารอาหารอื่นเพิ่มไปเพื่อให้เหมาะต่อการดูแลในระบบต่างๆนั่นเองวันนี้การกินโปรตีนหลากหลายกระปุกเหมือนเราต้องการบำรุงระบบร่างกายในแต่ละส่วนที่แตกต่างกันไปพร้อมๆกันนั่นเองท่านต้องการเติมบำรุงลำไส้กินสีฟ้าท่านต้องการช่วยในเรื่องของการบำรุงในเรื่องของต่อมไร้ท่อช่วยป้องกันการอักเสบทานสีน้ำตาลต้องการบำรุงเลือดทานสีชมพูต้องการต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งทานสีม่วงการกินหลากหลายพร้อมกันทำให้ร่างกายฟื้นฟูทุกระบบในเวลาเดียวกันแปลว่าอะไรครับเมื่อระบบต่างๆทำงานได้ดีท่านลองคิดดูสิครับ เห็นด้วยกับผมจริงใช่ไหมว่าร่างกายมันก็จะดีขึ้นนั่นเองและนี่คือเหตุผลที่เรากินโปรตีนจำนวนหลายๆกระปุก